สวัสดีค่ะ ชื่อนงรักแก้วมหานินนะคะ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับชื่อนามสกุลคุณกิตทิมธรรมครับผม
สวัสดีค่ะ หนูเล็กค่ะ ภัทรากรสุภาพรูปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสนออาจมดันนะครับ
เป็นตัวแทนเฉาก๊วยเต็งหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ปัจจุบันเป็นผู้แทนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผม
ปัจจุบันเป็นผู้แทนเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเฉาก๊วยเต็งหนึ่งประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ตอนนั้นก็คือเห็นเป็นเฉาก๊วยเต็งหนึ่งอะค่ะ
ในสินค้าครั้งแรกที่ผมได้เจอก็คือจะเป็นสินค้าประเภทถ้วยครับ ตัวถ้วยมินิแล้วก็ถ้วยฉีกใหญ่
เราก็เลยสั่งมา เสร็จแล้วก็มาขาย ขายตลาดนัดเหมือนเดิม ครั้งแรกเลย ขายได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อะค่ะ โห ดีใจมากเลย
พอแต่เราเอามาขายปุ๊บเนี่ยลูกค้ามาทานเขาบอกว่าอร่อยเขาก็สนใจจะไปขาย เราก็สั่งมาเผื่อที่ว่าจะให้คนอื่นไปขายมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าตัวแทนก็ได้
ตอนที่ทำใหม่ๆอะค่ะ เต็งหนึ่งกำลังได้รับความนิยม แต่ว่าเขายังไม่รู้จักแบรนด์ เราก็ต้องไปซ้ำๆ ไปบ่อยๆ ไปเพื่อที่ว่าให้เขาได้รู้จักว่าเต็งหนึ่งมีดีเฉาก๊วยนะ มีดีตัวคาราเมลที่ไม่เหมือนคนอื่น ที่เป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากนั้นเนี่ยเมื่อเรามาศึกษาดูรายละเอียดเนี่ยมีสินค้าลึกๆมากมาย อย่างเช่นสินค้าตัวชง สินค้าประเภทเนื้อประเภทโบราณต่างๆ อะไรแบบนี้ครับ ก็พอมาได้รู้จักสินค้ามากขึ้นเราเลยมองว่าตลาดมีโอกาสค่อนข้างมากกว่าสินค้าอื่นครับ ก็คือแบรนด์แบรนด์เดียวเราสามารถทำตลาดได้หลายๆแบบครับ
คือซื้อมาไม่ไม่จำเป็นต้องขายเฉพาะชงแก้วให้เขาทานแต่เราขายเนื้อขายคาราเมลแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าไปขายต่อต่อต่อไปได้
พอเราขายไปขายไปเนี่ย วันละสามร้อยสี่ร้อยแก้วอะคือเหมือนคนก็มาเห็นว่าทำไมร้านนี้ขายดีจังอะไรเงี้ยเขาก็รุมกันซื้อเลยนะ ต่อแถวอะเมื่อก่อนต้องแบบจดใส่กระดาษเลยนะ ลูกค้าก็เหมือนเริ่มแบบอยากขายบ้าง
เต็งหนึ่งอะมีความอร่อยและก็ขายดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นด้านรสชาติที่เรามองแล้วว่าสำหรับเรากินเองมันอร่อยครับ และเรามองว่าถ้าสมมติลูกค้าคนอื่นได้ลองชิม มันก็จะอร่อยค่อนข้างเหมือนกันครับ ก็คือมีทั้งร้านประเภทแบบชงประเภทแบบชำ เรามองแล้วว่าสินค้าตลาดมันมีโอกาสไปได้
เราก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ให้เขาเลือกก็คือเฉาก๊วยเต็งหนึ่งลูกค้าใหม่เกิดเยอะมากเดือนละยี่สิบกว่าราย
ทุกวันนี้บริษัทยังให้ความช่วยเหลือและดูแลกันตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เราจะเห็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของบริษัทอะค่ะ แล้วก็มีการออกสินค้าที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ support ให้กับผู้แทนตลอดนะคะ
ผมก็คือเห็นโอกาสทุกๆที่มีโอกาสที่จะเข้าไปได้ มีโอกาสที่จะเติบโตกับผลิตภัณฑ์เฉาก๊วยเต็งหนึ่งกับบริษัทเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
เฉาก๊วยเต็งหนึ่งเนี่ยมันเหมือนว่ามันพลิกชีวิตเรานะฮะพลิกชีวิตเราให้มาเป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันแล้วก็มีรายได้ด้วย
สิ่งสำคัญคือต้องขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะ ที่ให้เราก้าวผ่านอะไรต่างๆ
ฝากถึงผู้ที่กำลังเริ่มทำธุรกิจนะคะ ขอให้มีความเชื่อ แล้วก็ขอให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ในการทำ แล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจจะมาร่วมงานกับบริษัทเฉาก๊วยเต็งหนึ่งครับ ก็ขอให้สำหรับผมขอฝากไว้สามคำก็พอ หนึ่ง อย่ากลัว สอง มั่นใจ และสุดท้ายครับ เชื่อมั่น
เป็นบุญเป็นโชค เป็นวาสนาของของเราที่ได้มาเจอกับแบรนด์เต็งหนึ่ง เพราะว่ามันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นะฮะ อันนี้ทางบริษัท ให้เราเยอะมากนะฮะ คือให้เราเป็นตัวแทนจำหน่าย แล้วก็มีโปรโมชั่นช่วยเราด้วย และเราสัญญาว่าเราจะ พัฒนาศูนย์กระจายสินค้าจังหวัดนครราชสีมา ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
ถ้าทำตามเนี้ยประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
เราเหมือนครอบครัวเดียวกันที่จะก้าวพร้อมไปด้วยกันนะคะ